ลา สูตรคณิตก็ได้แต่คิดในใจภาษาไทยก็ไม่ค่อยรู้ รู้แต่ว่า I love you miss you 1 2 3 4 5 6 7 8หยุด เราจะก้าวไปด้วยกัน มีเพียงเธอและก็มีเพียงฉัน มีกันและกันข้างๆกัน โอ้โอ้ เรื่องรักอาจไม่รอบรู้ แต่เรื่องเจ้าชู้หนูนั้นไม่มี สัญญาจะเป็นเด็กดี ของเธอ คนเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์ กับครูเฟิร์น
วัน ทุกคืนฉันนอนหลับฝันคิดถึงคิดถึงแต่เธอคนเดียว
ในวันนี้วันอากาศแบบสบายๆนะคะ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์กับครูเฟิร์นตรงนี้ก็มีเสียงเพลงมาผ่อนคลายให้กับนักเรียนทุกๆคนนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะลูกเนาะ
ไม่เอาไม่เอาแค่คิดก็น่ากลัวโอ้โอ้ สุดแค่นี้
นี้
ก็ได้แต่คิดในใจภาษาไทย
ก็ได้แต่คิดในใจ นะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ตรงนี้นะคะดำเนินการสอนโดยคุณครูเฟิร์นนะคะ คุณครูเฟิร์นที่น่ารักของนักเรียนทุกๆคน คิดถึงแล้วเมื่อไหร่โควิดจะหมดสักที
5 6 7 8หยุด
โอเคนะคะ ก็สำหรับ การบ้านนะคะ ที่นักเรียนได้ส่งมาคุณครูเฟิร์นเห็นหมดแล้วนะคะ ได้รับทุกคนเลยเก่งมากๆเลยที่ให้ความร่วมมือในการเรียนรู้ในครั้งนี้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อยากเจอแล้วอยากเจอแล้วอยากเจอแล้ว
จะดูแลเธออย่างดี ฉันสัญญา
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่าอะไรนะ ขยับกายกันก่อน พร้อมหรือเปล่า อ่ะ ชูมือขึ้นมา10นิ้ว ชูมือขึ้นมา2มือเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาบริหารนิ้วมือกันก่อนนะคะ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่เนาะนะคะ เวลาเขียนหนังสือนะคะ ก็อาจจะยังไม่ค่อย มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะ หรือไม่ก็บางคนอาจจะแข็งแรงอยู่แล้วก็พัฒนาให้มันดีๆขึ้นไปนะคะชูมือขึ้นมานะคะ และจะใช้วิธีกำ แบ กำ แบ เดี๋ยวคุณเฟิร์นเบาเพลงแป๊บนึง กลัวน้องไม่ได้ยิน กำแบ กำแบ กำแบเมื่อครูเฟิร์นบอกให้แบให้น้องกำถ้าครูเฟิร์นบอกว่ากำแล้วให้น้องแบโอเคไหมอาทิเช่น กำ ไม่ใช่ไม่ใช่ แบ กำ แบ กำ แบ กำ แบ นะคะต่อไปเป็นการกรีดนิ้ว ขยับนิ้วกันหน่อยขยับนิ้วกันหน่อยเราจะได้มีแรงจับดินสอเขียนหนังสือได้ โอเคนะชั่วโมงนี้นะคะ โอเค พอยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หมดเวลา นะคะก็สำหรับชั่วโมงนี้ใครที่ยังไม่มีหนังสือไม่มีสมุดไม่มีดินสอไม่มียางลบไปเตรียมให้เรียบร้อยค่ะลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
กันใจมันคิดถึงเธอ ทุกวัน ทุกคืนฉันนอนหลับฝันคิดถึง
ลุกขึ้นไปเตรียมสมุดนะคะดินสอยางลบของตัวเองให้เรียบร้อย
ได้แต่รอสายเธอ ทั้งคืนเพราะว่าฉันไม่มีคนอื่นแน่นอนถ้ามีเธอคงจะงอนไม่เอา
เดี๋ยวครูเฟิร์นนับ1ถึง10นะเดี๋ยวจะเริ่มเรียนกันเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเริ่มนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเฟิร์นก็ จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะสำหรับการนับจำนวนตัวเลข 11ถึง20 นั้นนะคะนักเรียนเก่งมากเลยเดี๋ยววันนี้อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เราจะขึ้น เรื่องใหม่กันก็คือการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่นะคะมาดูจุดประสงค์ของอาทิตย์นี้กันนะคะทำไมนักเรียนต้องเรียนรู้ในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะการเปรียบเทียบจำนวนก็คือการที่ทำให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จัก คำว่าเท่ากันไม่เท่ากันหรือคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะคะตามตัวชี้วัดเลยจะแจ้งไว้ว่าเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะไม่เกิน100และ0โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า นะนักเรียนจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องหมายในการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนนะคะแต่ในวันนี้ชั่วโมงนี้ครูเฟิร์นจะให้น้องได้เรียนรู้ คำสองคำก่อนก็คือคำว่าเท่ากันและไม่เท่ากันก่อนนะคะเพื่อที่จะต่อยอดไปใน เรื่องของมากกว่าน้อยกว่าแต่วันนี้เรามาเรียนเรื่องเท่ากันและไม่เท่ากันก่อนนะ เท่ากันและไม่เท่ากันก่อนนะคะวันนี้เรามาเรียนเรื่องนี้กันก่อนนะ
อยากจะเจอหน้าเธอละละใจมันคิดถึงเธอ ละละใจของฉันนั้นมันละเมอคิดถึงคิดถึงแต่เธอคนเดียวละละอยากจะโทรหา
โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเท่ากันและไม่เท่ากันก่อนนะ โดยการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนแล้วให้นักเรียนดูว่า2จำนวนนี้มีค่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน โอเคนะ มาดูกันนะคะ เท่ากันและไม่เท่ากันเขียนอย่างไร เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนแรกเรา คำว่าเท่ากัน เขียนแบบนี้ แล้วอะไรคือเท่ากันนะคะครูเฟิร์น โอเค เท่ากันนะคะ ก็คือการมีจำนวนการเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบก็คือการสังเกตนี่แหละ แล้วรู้จักคิดว่าจำนวน2จำนวนเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยหรือว่าที่เราได้นับแล้วเนี่ยมีค่าเท่ากันหรือไม่ นี่คือคำว่าเท่ากันนะ อาทิเช่น ขวดน้ำ ขวดน้ำเหมือนเดิมนะ ขวดน้ำฝั่งนี้ มีอยู่ฝั่งซ้ายมือครูเฟิร์นมีอยู่1ขวด และฝั่งขวามือมีอยู่อีก1ขวด ฉะนั้นแล้ว2ฝั่งนี้มีค่าเท่ากัน นึกออกไหมคะ เพราะมีอยู่1ขวด และนี่ก็มีอยู่1ขวด ฉะนั้นแล้วมีค่าเท่ากันนะคะ งงไหม คือการที่เราดูจำนวนทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็นับโดยการนับใช้วิธีการนับนะคะว่า ฝั่งซ้ายมีอยู่เท่าไหร่ ฝั่งขวามีอยู่เท่าไหร่ แล้วเราถึงจะมาเปรียบเทียบกันว่า เอ๊ะ เท่ากันหรือไม่ เหมือนขวดน้ำ2ขวดนี้ ฝั่งนี้มีอยู่1ขวด และฝั่งนี้มีอยู่1ขวด ฉะนั้นแล้วขวดน้ำ2ขวดจึงมีค่า มีจำนวนเท่ากันนะคะ ต่อไป นี่คำว่าเท่ากันเขียนแบบนี้นะ ทอเอาเทาไม้เอกเท่า กอะนอกัน เท่ากันนะคะ ต่อไปเรามาดูคำว่าไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากันจะเขียนแบบนี้นะ มอไอไม้ ไม่เอกไม่ทอเอาเทา ไม่เอกเท่ากอะนอกัน ไม่เท่ากัน คำว่าไม่เท่ากัน หมายความว่าจำนวน2จำนวนเมื่อนักเรียนเกิด เมื่อนักเรียนนับแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนนับแล้ว แต่จำนวน2จำนวนมีค่า ข้างใดข้างหนึ่ง มีค่าที่จำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่า คือไม่เท่ากันนั่นเองหรือน้อยกว่า อาทิเช่น มาดู ง่ายๆเลยคือเมื่อนักเรียนนับแล้วจำนวน2ฝั่ง เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกเอียงเองจังเลย แสดงว่ามันไม่เท่ากัน แต่ต้องนับนะ อาทิเช่น ฝั่งซ้ายมือครูเฟิร์น มีซูชิกุ้งอยู่ มีซูชิ <laughs> กุ้งอยู่2ชิ้นนะคะ ฝั่งซ้ายมือครูเฟิร์นมีซูชิกุ้งอยู่2ชิ้น จับยังไงดี เดี๋ยว นี่ มีซูชิกุ้งอยู่2ชิ้น 1 นับ 1 2 แต่ฝั่งขวามือมีซูชิกุ้งอยู่1ชิ้น เท่ากันไหม เท่ากันไหมลูก ฝั่งนี้มีอยู่2ชิ้น 1 2 ฝั่งนี้มีอยู่1ชิ้น ฉะนั้นแล้วจำนวนซูชิสองฝั่งนี้มีจำนวนไม่เท่ากัน เพราะฝั่งนี้มีอยู่2ฝั่งนี้มีอยู่1ถูกไหม นักเรียนต้องนับนะ ต้องฝึกนับ นักเรียนถึงจะรู้ว่ามันเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ต้องใช้จำนวนต้องใช้ในการ วิธีการนับนะคะ นับชิ้น นับตัวเลขนะคะ โอเคไหม นี่คือจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากันเขียนแบบนี้นะ โอเค ต่อไป เรามาดูตัวอย่างชัดๆกันเลยดีกว่านะคะ มาดูตัวอย่างชัดๆกันเลย
อยากจะเจอหน้าเธอละละ
ตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1นักเรียนดูในหน้าจอไปพร้อมครูเฟิร์นเลยนะคะ ตัวอย่างที่1มี ไอติม อยู่ นะคะ มีไอติมอยู่หน้าจอ ฝั่งที่1ก็คือฝั่งที่ลูกศรวิ่งอยู่นะ ฝั่งซ้ายมือฝั่งลูกศรวิ่งอยู่ มีไอติมอยู่ทั้งหมด3แท่ง นับ 1 2 3เหมือนที่ครูเฟิร์นบอกน้องต้องนับ ฝั่งที่2ขวามือมีไอติมอยู่กี่แท่งนับ เร็ว 1 2 3มีไอติมอยู่ทั้งหมด3แท่ง แสดงว่าไอติมทั้ง2จำนวนนี้มีจำนวนเท่ากันไหม จึงมีจำนวนเท่ากันนะคะ เพราะไอติม ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยมีจำนวน3เท่ากันนะคะ ต่อไป มาดูตัวอย่างที่2ปึ๊บตัวอย่างที่2ลูกหมูลูกหมูลูกหมูวิ่งอยู่เต็มหน้าจอเลย มานับกันลูกหมูฝั่งที่1เห็นไหมลูกศรครูเฟิร์นวิ่งอยู่ ลูกหมูฝั่งที่1นับค่ะ 1 2 3 4 ลูกหมูฝั่งที่1มีอยู่4ตัวแล้ววางเว้นไว้เอามาดูฝั่งที่2ฝั่งที่2ลูกหมูมีอยู่กี่ตัว 1 2 3 4 ตัวเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วจำนวนลูกหมูทั้งสองฝั่งมีค่ายังไงคะ มีค่าเท่ากันไหม มีค่าเท่ากันนะคะ เพราะ4กับ4เหมือนกันนะคะ เมื่อนักเรียนนับแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าจำนวนมันเหมือนกัน หรือจำนวนมันเท่าจำนวนเหมือนกัน เอ๊ะ เอ้ยนี่ก็4ฝั่งนี้ก็4แสดงว่าจำนวนนั้นมีค่าเท่ากันนะคะ แต่ต้องนับนะต้องพยายามนับโดยการใช้สายตาสังเกตแล้วนับนะคะ ต่อไป มาดูตัวอย่างต่อไปเลยตัวอย่างที่3อ้าวครูเฟิร์นมันเริ่มละลายตาแล้วค่ะ มันเริ่มเยอะแล้วค่ะคุณครูคะ มาดูตัวอย่างที่3เป็นพี่หอยทาก ถ้าในกรณีที่มีจำนวนเยอะแบบนี้นะคะจำนวน ที่นักเรียนสังเกตแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันเยอะจัง ให้นักเรียนนับทีละแถวนะคะโดยฝั่งที่1เริ่มจากฝั่งที่1เริ่มจากแถวนี้นะ แถวที่1แนวตั้งลงมานะ เอานับพร้อมกันมา 1 2 3 1 2 3 4 5 6 พี่หอยทากฝั่งที่ 1 มีอยู่ 6 ตัว ต่อไปมาดูพี่หอยทากฝั่งที่ 2 กัน 1 2 3 4 5 6 อ้าว มี 6 เหรอ มี 6 เอาแสดงว่าจำนวน 2 จำนวนของพี่หอยทาก 2 จำนวนนี้มีค่าเท่ากันหรือเปล่า มีค่าเท่ากันนะคะจำนวน 6 กับ 6 นะคะ มีค่าเท่ากันสรุปว่าพี่หอยทากมีค่าเท่ากันนะ 6 ตัว ฝั่งที่ 1 6 ตัว ฝั่งที่ 2 ก็ 6 ตัวมีค่าเท่ากันนะคะ ต่อไป มาถึงตัวอย่างที่ 4 วันนี้ครูเฟิร์นยกตัวอย่างมาเยอะเลยนะคะ ให้นักเรียนได้เห็นภาพกันชัดเจนนะคะ ตัวอย่างที่ 4 มาดูเห็ดกัน มาดูเห็ด มาดูเห็ด เห็ด พี่เห็ดฝั่งแรก พี่เห็ดฝั่งแรกที่เป็นแนวตั้งมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 มีอยู่ทั้งหมด 3 นะ มีอยู่ทั้งหมด 3 ปึ๊บ มีอยู่ทั้งหมด3 หัว ฝั่งที่ 2 มีพี่หอยทากอยู่ขอโทษค่ะ มีพี่เห็ด อยู่ทั้งหมดกี่หัว 1 2 3 4 มีพี่เห็ดอยู่ 4 หัว ฝั่งนี้มี 3 ฝั่งนี้มี 4 อ้าว ทำไมล่ะ อ้าว 3 ฝั่งนี้มีแค่ 3 ฝั่งนี้มีแค่ 4 สรุปว่าพี่เห็ด 2 จำนวน มีค่า ไม่เท่ากันนะคะ พี่เห็ด 2 จำนวนมีจำนวนไม่เท่ากัน พี่เห็ด 2 ฝั่งมีจำนวนไม่เท่ากัน เพราะฝั่งที่ 3 กับฝั่งที่ 4 ฝั่งนี้น้อยกว่า ฝั่งที่ 3 มีค่าน้อยกว่า แล้วฝั่งที่ 4 ก็มีเยอะกว่า ฉะนั้นแล้วทั้ง 2 จำนวนไม่เท่ากันนะคะ งงไหมนี่ งงไหมลูก งงหรือเปล่า ข้างหน้าเป็นเลข 3 เอาง่ายๆเลย ถ้านักเรียนนับแล้วนักเรียนให้มาตีเป็นตัวเลข มาเขียนเป็นตัวเลขไว้ 3 กับ 4 เขียนก็ไม่เหมือนกันแล้ว ฉะนั้นแล้วจำนวนจึงไม่เท่ากันนะคะ ทริคง่ายๆเลยให้นักเรียนนับ และนักเรียนเอามาเขียนเป็นตัวเลขนะคะ เขียนจำนวนเป็นตัวเลขไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ ทีเนี้ยจะทำให้นักเรียนเห็นเลยว่าถ้าตัวเลขเขียนไม่เหมือนกัน แสดงว่าจำนวนนั้นไม่เท่ากันง่ายๆนะคะ ต่อไป ว้าว ครูเฟิร์นให้อะไรแต่ละอย่างเยอะมากๆเลย น้องนับไม่ทันแล้ว ตัวอย่างที่ 5 ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะลูกนะ มาดูกันว่าแอปเปิลที่อยู่ในหน้าจอตรงนี้มีจำนวนเท่ากันหรือไม่ เอานับ เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9ฝั่งแรกมีอยู่ทั้งหมด 9 เราก็เขียนเลข 9 เอาไว้นะคะ เขียนเลข 9 เอาไว้ จำนวนที่ 2 ขอโทษค่ะ ฝั่งที่ 2 มีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 อ้าว มีอยู่ 6 ตัวเหรอ เอ้ย มีอยู่ 6 ผลเหรอ แล้วก็เขียนเลข 6 อ้าว สรุปว่าเลข 9 กับเลข 6 เขียนเหมือนกันหรือเปล่า ไม่เหมือนกัน แสดงว่าจำนวน 2 จำนวนนี้ ไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะทริคของวิธีการที่จะให้นักเรียนรู้ว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันเมื่อนักเรียนเห็นภาพแล้วเนี่ยนะคะให้นักเรียน เขียนเป็นตัวเลขมาก่อนนะคะเหมือนรูปแอปเปิลนี้นักเรียนนับได้9นับแล้วนับชี้ภาพนับได้9นักเรียนก็เขียนเลข9เอาไว้ใต้ภาพนะคะเขียนเลข9เอาไว้แล้วหลังจากนั้นพอมานับอีกฝั่งหนึ่งนักเรียนนับ1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้นักเรียนนับแอปเปิลได้6ผลนักเรียนก็เขียนเลข6เอาไว้ทีนี้นักเรียนก็จะรู้เลยว่ามันไม่เท่ากันเพราะตัวเลขเขียนไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ โอเค
ลา สูตรคณิต
เดี๋ยวขอพักเสียงแป๊บ
ก็ได้แต่คิดในใจภาษาไทยก็ไม่ค่อยรู้ รู้แต่ว่า I love you miss you 1 2 3 4 5 6 7 8หยุด เราจะก้าวไปด้วยกัน มีเพียงเธอและก็มีเพียงฉัน
โอเค เรามาดูการบ้านวันนี้กันนะคะแบบฝึกหัดนะคะการเปรียบเทียบจำนวนในวันนี้นะคะโจทย์บอกว่าให้นักเรียน จับคู่เปรียบเทียบไม่ต้องวาดภาพนะคะเดี๋ยวครูเฟิร์นจะมีรูปภาพให้ไม่ต้องวาดภาพแต่ให้เขียนคำตอบ นะแค่คำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันให้ถูกต้องลงในสมุด นะคะให้เขียนแค่คำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะอาทิเช่น สมมุติครูเฟิร์นให้โจทย์ไปโจทย์ตัวอย่างนะนี่คือตัวอย่างโจทย์ข้อที่1นะคะสมมุติว่า นักเรียนดูรูปภาพในโทรศัพท์แล้วนะคะดูรูปภาพจากหน้าจอแล้วนะคะก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบถ้าเรียนได้คำตอบแล้วเนี่ยนับแล้วแล้วได้คำตอบแล้วให้เขียนลงไปในสมุดนะคะเขียนลงไปในสมุดกับคำว่าข้อที่1นะคะเขียนคำว่าข้อที่1เขียนคำนี้ลงไปเดี๋ยวนี่เห็นไหมในกรอบสีขาวเนี่ยให้นักเรียนเขียนแบบนี้ไปว่าข้อที่1นะคะและก็ตอบเหมือนแอปเปิลจำนวนแอปเปิล2จำนวนนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9มีค่าฝั่งนี้มี9ฝั่งนี้มี1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้มี6ฉะนั้นแล้วแอปเปิล2จำนวนนี้2ฝั่งนี้มีจำนวนไม่เท่ากันนักเรียนก็เมื่อได้คำตอบแล้วนับแล้วได้คำตอบแล้วก็ให้เขียนลงไปแบบนี้ลงในสมุดนะคะไม่เท่ากันก็มอไอไมมอไอไมไม้เอกไม่ทอเอาเทาไม้เอกเท่ากออะนอกัน นะคะข้อที่1ไม่เท่ากันและถ้ามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่2 ถ้าสมมติว่าโจทย์ตัวอย่างข้อที่2นะคะโจทย์ตัวอย่างข้อที่2สมมุติว่า เป็น เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะเป็นพี่เห็ดเป็นพี่เห็ดนะคะเป็นพี่เห็ด ให้นักเรียนนับพี่เห็ดนี่คือตัวอย่างโจทย์นะนับพี่เห็ด1 2 3พี่เห็ดฝั่งนี้มีอยู่3ฝั่งนี้มี1 2 3 4ฝั่งนี้มีอยู่4ฉะนั้นแล้วให้นักเรียนเขียนแค่คำตอบแค่คำว่า ไม่เท่ากันลงไปดูรูปภาพอย่างเดียวแล้วก็เขียนคำตอบลงไปตรงนี้ผู้ปกครองสามารถ แนะนักเรียนได้นะคะว่าให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำนะคะที่ครูเฟิร์นกำหนดไว้คือแค่คำว่าเท่ากันและไม่เท่ากันนะคะเขียนคำมาก่อนนะคะน้องจะได้ไม่สับสน มาดูโจทย์ข้อที่1เลย โจทย์ข้อที่1เลยเดี๋ยวครูเฟิร์นเปิดหน้าจอใหญ่ให้ ปึ๊บ โอเคโจทย์ข้อที่1นะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์นจะค้างไว้สักประมาณ ข้อละ3วิแล้วกันเนาะจะได้ไม่ช้านะคะข้อละ3วิแล้วกันนะคะ ข้อละ3วิแล้วกันนะคะเดี๋ยวครูเฟิร์นเริ่มจับนาฬิกาเลยนะคะ ให้ดูนะคะดูว่าโจทย์ข้อที่1มีจำนวน เท่ากันหรือไม่นะคะ พี่เห็ดสองฝั่งมีจำนวนเท่ากันหรือไม่นะคะ เขียนแต่คำตอบอย่างเดียวนะคะว่าข้อที่1แล้วก็ เท่ากันหรือไม่เท่ากันก็คือเขียนคำคำนั้นลงไป นะคะ ไปต่อเลยถ้าช้าหรือเร็วอย่างไรผู้ปกครองสามารถดูย้อนหลังได้ ในช่วงของการบ้านนะคะในช่วงของแบบฝึกหัดนะคะไปข้อที่2กันเลยค่ะข้อที่2ให้นักเรียนสังเกตลูกหมู สังเกตลูกหมู สังเกตลูกหมูทั้งสองฝั่งนะคะเริ่มโดยการจากการนับแล้วก็เขียนคำตอบลงไปเหมือนเดิมว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ เริ่ม เดี๋ยวคุณจับเวลา โอเค เดี๋ยวย้อนไปต่อผู้ปกครองถ้าเหมือนสมมุติว่าถึงโจทย์ข้อที่เท่าไหร่อะค่ะสามารถ stop ได้นะคะสามารถ stop ได้เพื่อที่จะให้น้องได้นับจำนวน มาข้อที่3ข้อที่3โจทย์ข้อที่3นะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์นจับเวลานะเริ่ม ไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่านักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้นะลูกนะนี่โจทย์ข้อที่3นะคะต่อไปมาโจทย์ข้อที่4ค่ะ โจทย์ข้อที่4ค่ะ โอเคและโจทย์ข้อที่5ค่ะข้อสุดท้าย นะคะแค่ตอบลงไปในสมุดนะคะเขียนคำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันแค่นั้นนะคะ โอเค อ๋อเดี๋ยวครูเฟิร์นลืมแจ้งอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ ให้นักเรียน เขียนตรงนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะช่วยดูความเรียบร้อยให้น้องด้วยนะคะให้นักเรียนเนี่ยฝึกเขียนนะคะคำนี้นะคะคำสีเหลืองเดี๋ยวครูเฟิร์น mark ไว้ให้แป๊บนึง คำสีเหลืองนี่ที่เขียนว่า แบบฝึกหัด นะคะแบบฝึกหัดการเนี่ยแบบฝึกหัดการเปรียบเทียบจำนวนให้เขียนหัวข้อการบ้านให้เขียนหัวข้อแบบฝึกหัดตรงนี้ให้นักเรียนเขียนเองนะคะแต่เขียนลงไปก่อนที่จะตอบคำถามนะคะก่อนที่จะเขียนข้อที่1ตอบข้อที่2ตอบข้อที่3ตอบนึกออกไหมคะเขียนหัวข้อให้น้องด้วยให้น้องเขียนเองแต่ว่าบอกให้น้องแนะนำให้น้องเขียนคำนี้ลงไปด้วยนะคะครูเฟิร์นจะได้แยกถูกว่าอ๋อวันนี้เรียนเรื่องนี้กันแล้วก็จะได้ตรวจการบ้านน้องได้นะคะ
ลา สูตรคณิตก็ได้แต่คิดในใจภาษาไทยก็ไม่ค่อยรู้ รู้แต่ว่า
โอเค
I love
สำหรับวันนี้นะคะการเรียนเรื่องเปรียบเทียบจำนวนนะคะกับเท่ากันและไม่เท่ากันก็ จบลงในชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นแบบฝึกหัดมีแบบฝึกหัดง่ายๆให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนักเรียนสามารถรับชมคลิปนี้ย้อนหลังได้ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจตรงไหนนะคะเดี๋ยวครูเฟิร์นจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งคำว่าเท่ากันนะคะคำว่าเท่ากันเนี่ยจำนวน2จำนวนเมื่อนักเรียนนับแล้วจำนวน2จำนวน เขียนตัวเลขเหมือนกันมีตัวเลขที่เหมือนกันแสดงว่าจำนวนนั้นมีค่าเท่ากันนะคะส่วน คำว่าไม่เท่ากันนะคะคำว่าไม่เท่ากันเมื่อนักเรียนนับจำนวนนั้นแล้วนะคะนับจำนวนนั้นแล้วแล้วเขียนเป็นตัวเลขออกมาแต่จำนวนทั้งสองจำนวนมีตัวเลขที่ไม่เหมือนกัน นะคะนับแล้วมีตัวเลขที่ไม่เหมือนกันแสดงว่าจำนวนนั้น ไม่เท่ากันโอเคไหม โอเคนะ โอเคอะสำหรับวันนี้นะคะ
ทั้งคืนเพราะว่าฉันไม่มีคนอื่น
หมดหน้าที่ของคุณครูเฟิร์นแล้วในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์
ไม่เอาไม่เอา
เกิดข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรผู้ปกครองสามารถทักไลน์มาได้นะคะ
สุดแค่นี้ ก็ได้แต่คิด
สำหรับวันนี้ครูเฟิร์นขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณนักเรียนที่ให้การรับชมเป็นอย่างดีแล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนออนไลน์ครั้งนี้เป็นอย่างดีนะคะ
อยู่
เจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ
เราจะก้าวไปด้วยกัน
เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ
เธอและก็มีเพียงฉันมีกันและกันข้างๆกัน โอ้โอ้ เรื่องรักอาจไม่รอบรู้
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จะ แลเธออย่างดี ฉันสัญญา จากใจ